สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ ตอนนี้คุณอยู่กับผมนะครับ ต้นจาก iton five ครับ วันนี้ครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาทำ LINE chat bot ที่ดึง ข้อมูลจาก Google Calendar นะครับ ก็คือในจากปฏิทินนี่แหละให้บอทมันมาบอกเรานะครับว่าวันนี้เรามีคิวงานอะไรบ้าง หรือว่าวันนี้เราต้องทำอะไรบ้างที่เราบันทึกเอาไว้ใน Google Calendar นั่นเองนะครับ ก็คือเราจะเอาข้อมูลตรงนั้นแหละมาโชว์ในบอทนะครับ ให้บอทมันมา ให้เรามาดูว่าเราวันนี้เราคลิกไปปุ๊บเราหรือเราสั่งงานอะไรเข้าไปเสร็จแล้วเราก็มาดูว่าวันนี้ในปฏิทินเราเนี่ยมีงานอะไรบ้างนะครับ เราก็ให้บอทมาช่วย ในการดึงข้อมูลพวกนี้ออกมาโชว์ให้เราเห็นนะครับ นี่ก็เป็นแบบ ทุกวันนะครับ เป็นเรื่องของ Calendar เรามีอัปเดตอะไรนะครับ ในบอทเราก็อัปเดตตามนั่นเอง พอเราคลิกเรียกคิวงานออกมานะครับ เราก็จะเห็นว่าวันนี้เราทำอะไรนะครับ เดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้ดูก่อนเลยนะครับ ตัวอย่างของผมนะครับ ผมผมพิมพ์ไว้ว่า อ่าตารางงานนี่ประมาณนี้ ผมก็คลิกเข้าไปนะครับ พอผมคลิกตารางงานเสร็จปุ๊บนี่บอทก็ตอบออกมาเลยนะครับว่าวันนี้ผมมีอ่าสอนนะครับ เรื่อง LINE chat bot ตั้งแต่เช้ายันเย็นอะไรประมาณนี้นะ เดี๋ยวไปดูใน Calendar นะครับว่าผมมีอ่าตามข้อมูลนี้จริงๆไหมนะครับ ปุ๊บอ่าคราวนี้ผมก็กลับมาที่ Calendar นะครับ เราก็มาดูวันนี้นะครับว่าผมมีอะไรบ้างนะครับ ผมก็เขียนอย่างนี้เลยว่ามีสอนนะครับ คุณบีบีนะครับ แล้วก็เรื่องของ LINE chat bot นั่นเอง นี่ก็คือผมโน้ตไว้ที่ปฏิทินแล้วนะครับ คราวนี้เรากลับมาดู ที่ตัวบอทนะครับ พอเราพิมพ์ว่าอีกทีนะอ่าผมพิมพ์ว่าตารางงาน ตารางงานพิมพ์ผิดหรือเปล่าเนี่ย อืมอ่ะ ปึ้งเข้าไปนะครับ อีกทีนะบอทก็ไปดึงออกมาให้นะครับ ดึงออกมาจาก Google Calendar นั่นเอง แล้วเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าวิธีการนะครับที่เราจะ เอาข้อมูลแบบนี้นะครับ ให้บอทมาช่วยให้เราตามที่เราโน้ตในปฏิทินนะครับ บางทีเรามีงานรับงานอะไรไว้นะครับ เราก็ไปโน้ตในปฏิทิน เสร็จแล้วเราก็ให้บอทมาช่วยในการที่จะดึงข้อมูลนั้นออกมาโชว์ จากการทำ ไม่กี่บรรทัดนะครับ ใน code ของการเขียนสคริปต์นั่นเอง พร้อมแล้วก็ไปดูเลยครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็เข้ามา สู่คอมพิวเตอร์ของเราแล้วนะครับ แล้วก็เราก็มาสร้างตัวบอทกันดีกว่านะครับ ว่าเราจะทำยังไงนะครับ ก่อนอื่นเลยเราก็ เริ่มจากการสร้างตัวบอทนะครับ เราก็สร้างตัวบอทขึ้นมาหนึ่งตัวเปล่าๆเนี่ยนะครับ ผมก็ใช้บอทตัวนี้แล้วกันนะฮะ นี่ สมมติว่าเราสร้างกันเรียบร้อยแล้วครับ ได้มาหนึ่งตัวแล้วนะฮะ พอได้มาหนึ่งตัวเสร็จปุ๊บ สิ่งที่เราจะทำต่อนะก็คือการเอา code ในสคริปต์นะครับมา ใช้งานนะครับ วิธีการใช้งานก็ไม่ยากนะครับ code ทั้งหมดทั้งมวลนะครับ ผมทิ้งไว้ที่ใต้ description ไว้เรียบร้อยแล้ว คราวนี้เราก็มาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ พอเราสร้างตัว LINE Official Account ได้หนึ่งตัวแล้วนะครับ นี่ก็คือ ตัวหนึ่งที่ผมทำไว้แล้ว คราวนี้เราจะเอามาเชื่อมต่อกันยังไงนะครับ เราก็กลับมาที่ Google Drive ของเรานะครับ พอเข้ามาที่ Google Drive เสร็จนะครับ เลือกใหม่มาเลย พอเลือกใหม่เสร็จนะครับ อันนี้เราจะไม่ได้ใช้ใน Google Sheet นะครับ เราจะใช้ Google Script เพียวๆเลยนะครับ ก็เลื่อนมาที่เพิ่มเติม จากนั้นนะครับ เราก็เลือกมาข้างล่างสุดเลยนะครับ ที่เขียนว่า Google App Script นะครับ นี่ หลังจากนั้นก็ให้มันเปิดขึ้นมานะครับ ตอนที่เปิดขึ้นมานะครับ ย้ำอีกทีนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่ อพอเปิดเข้ามานะครับ อาจจะมาเจอเวอร์ชันใหม่ นี่เวอร์ชันใหม่ประมาณนี้ นี่เวอร์ชันใหม่นะครับ เดี๋ยวผมใช้ชื่อโครงการก่อนนะ อันนี้เราใช้คำว่า ตัวที่เป็นการดึง Calendar แล้วกันเนาะ ก็ ปฏิทินไป ปฏิทิน ปฏิทินบอทนี่ประมาณนี้ ผมก็ ยกตัวอย่างคร่าวๆไปก่อนแล้วกันนะครับ ตรงนี้นะครับ ถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆนะครับ ไปเจอที่เป็นเวอร์ชันนะเดี๋ยวผมให้ดูก่อนนะ ตอนนี้มัน save project อยู่ สมมติว่าเราเป็นเวอร์ชันใหม่นะครับ นี่คือเวอร์ชันที่เป็นหน้าตาเวอร์ชันใหม่เลย ก็ให้เพื่อนๆกลับไปใช้เวอร์ชันเดิมก่อนนะครับ เดี๋ยวไว้มีโอกาสเดี๋ยวผมจะมาสอนว่าการใช้เวอร์ชันใหม่ทำให้บอทมัน deploy ออกมาก็เป็นเหมือนเดิมทำยังไงนะครับ แต่ตอนนี้เราไปใช้เวอร์ชันเดิมก่อนดีกว่านะครับ พอเวอร์ชันเดิมนะครับ ก็คือคลิกขวามือเมื่อกี้มีแบบสอบถามมาก็ปิดไปเถอะไม่ต้องสนใจมันนะครับ ให้เป็นรูปร่างหน้าตาแบบนี้ไปก่อนนะ นี่แบบนี้ไปก่อนเลย พอได้เสร็จแล้วนะครับ เราก็ตั้งชื่อของเราไปแล้วนะ ในชื่อของตัว ที่เราจะทำบอทจากนั้นเราก็มาลบตรงนี้เลย ไม่ต้องสนใจมันกดลบทิ้งไปเลยนี่แน่ พอลบทิ้งไปแล้วนะครับ จากนั้นนะครับก็ให้เราไปเอา code นะครับ ที่ผมทิ้งไว้ให้ที่ใต้ description นะครับ ตรงนี้ ก๊อปมาทั้งหมดเลยนี่แน่ copy มาอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็ไปเอา code ที่ผมทิ้งไว้ให้นะ เอามาวางนี่ copy เสร็จแล้ววางอย่างนี้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับผมใช้บรรทัดค่อนข้างน้อยมากนะครับ ในบอทเรื่องตัวนี้นะครับ ก็แค่ แปดสิบ บรรทัดเองแบบง่ายๆเลย สิ่งที่เราจะต้องเปลี่ยนนะครับ ก็เปลี่ยนแค่ สอง จุดนะครับ โอ้โห ดูรู้สึกว่ามันจะซับซ้อนมากนะ เปลี่ยนแค่ สอง จุดเอง จุดแรกนะครับก็คือบรรทัดที่ สอง นั่นเองนะครับ ก็คือ Channel Access Token นะครับ เอามาจากไหนนะครับ ก็กลับไปที่ Developer ของเรานะครับ ก็คือบอทตัวนี้แหละของเรา จากนั้นเลื่อนลงไปล่างสุดปุ๊บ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 โอ้ไม่ใช่สิ เราต้องเลือกที่ Messaging เอ พี ไอ ก่อน จากนั้นก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะฮะ แล้วก็มาเลือกที่ Channel Access Token นะครับ ถ้าสมมติว่าใครยังไม่ได้มีขึ้นตรงนี้นะครับ ให้กด issue ไปเลยนะครับ พอกดเสร็จปุ๊บมันก็จะขึ้น ตัวยาวๆนี่แหละ นี่คือ Access Token นะครับ จากนั้นให้เรา Copy มาเลยนะ นี่แน่ Copy คุมแบบนี้มา หรือว่าจะมากดที่ตัวไอคอนเล็กๆนี้ก็ได้เนี่ยไอคอนเล็กๆเนี่ย Copy นะครับ จากนั้นกลับมาที่สคริปต์เราปึ้งนี่ พอเรากลับมาที่สคริปต์เรานะครับ จากนั้นเราก็เอามาวางที่บรรทัดที่สองนะ นี่คุมออกไปอย่างนี้เลยนะฮะ ลบทิ้งไปเหลือให้อยู่ระหว่างตัวฟันหนูนะครับ แต่แล้วเรากดวางไปเลยนะครับ นี่เราก็จะได้ Access Token หนึ่งตัวของเราแล้ว หลังจากนั้นนะครับนี่คือจุดแรกที่เปลี่ยนนะ จุดที่สองนะครับ จุดที่สองของเรานี่คือบรรทัดที่ ยี่สิบ นะครับ นี่บรรทัดที่ ยี่สิบ ก็คือการใส่อีเมลของเราไปนั่นเองนะฮะ เราก็ใส่อีเมลดูว่าอีเมลอะไรที่มันไปเชื่อมกับ ตัว Google Calendar ของเรานะครับ ก็ในปฏิทินเรานะ เราก็ใส่ตัวที่เป็นอีเมลของเราลงไปเลย นี่ อันนี้สมมติว่าผมจะ sync กับตัว เจ้า Gmail ตัวนี้นะครับ ผมก็ใส่ตัวอีเมลลงไปแค่นี้เองนะครับ ก็คือ สอง จุดที่เปลี่ยนนะครับ ที่เหลือก็ไม่ต้องไปเปลี่ยนอะไรมัน คราวนี้เราอยากจะเปลี่ยนอีกจุดหนึ่งก็คือ จุดที่ เก้า นะครับ ตรงนี้เลยนี่ อันนี้คำว่าตารางงานเนี่ยนะครับ เพื่อนๆอยากจะไปใช้คำอื่นก็ได้นะ อาจจะไม่ต้องใช้ตารางงานก็ได้ อาจจะไปใช้ สิ่งที่เราชอบก็ได้นะครับ ว่าเราอยากจะ ใช้ คำพูดว่าอะไรนะครับ ก็ เขียนตรงนี้ไปเลยเป็นคำสั่งของบอทนั่นเอง ก็พอเราได้แบบนี้ขึ้นมาเสร็จแล้วนะครับ อย่างสมมติว่า ได้งานเรียบร้อยปุ๊บทุกอย่างเซตไปหมดแล้วนะครับ ก็ถ้าเราเพื่อนๆอยากจะเปลี่ยนก็คือมีเปลี่ยนแค่ บรรทัดที่สอง บรรทัดที่เก้า แล้วก็บรรทัดที่ยี่สิบ แค่นี้นะครับ หลังจากที่เราทำทุกอย่างเสร็จสิ้นหมดแล้วนะ ให้เรามาเลือกที่เผยแพร่นะครับ จากนั้นก็เลือกว่าใช้งานแอปพลิเคชัน พอใช้งานแอปพลิเคชันเสร็จปุ๊บตรงเวอร์ชันนี่นะครับ ย้ำเสมอเลยนะครับว่า project version เราจะแก้ไขอะไรก็แล้วแต่ขอให้ขึ้นคำว่าสร้างเสมอนะครับ จากนั้นตรงนี้นะครับล่างสุดนี้ให้เราเปลี่ยนมาเป็น anyone นี่นะครับอันล่างนี่เลยนะ ที่ยาวๆเนี่ยก็เลือกไว้แค่นี้แหละ เปลี่ยนแค่นี้กับแค่นี้นะครับ จากนั้นกด deploy พอกด deploy เสร็จปุ๊บมันจะถามสิทธิ์นะครับ ถามสิทธิ์ขึ้นมาเนี่ยก็กดตรวจสอบสิทธิ์เลย พอกดตรวจสอบเสร็จปุ๊บเราก็มาเลือกอีเมลของเราที่ใช้งาน พอเราเลือกอีเมลของเราที่ใช้งานนะครับ ก็เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับ มันก็จะให้ verify แล้วแต่ว่าของเพื่อนๆแต่ละคนเป็นการ verify แบบไหนนะครับ ของผมใช้เป็นการให้มันวิ่งมาเตือนที่มือถืออีกทีหนึ่งนะครับ โอเค เมื่อเราได้เสร็จแล้วนะครับ หน้าตาจะขึ้นมาประมาณนี้ให้เราเลือกขั้นสูงนะครับ เสร็จแล้วเลื่อนลงมาด้านล่างที่เขียนตัวที่เขียนว่าไม่ปลอดภัยนะครับ ให้เราคลิกตรงนี้แหละ คลิกไม่ปลอดภัยเสร็จแล้วเลื่อนลงมาอีกทีนะครับ แล้วก็อนุญาตไปนี่ พออนุญาตเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะได้ข้อมูลที่เป็นตัวลิงก์ของสคริปต์นะครับ เราก็ทำการ Copy เลยนะ Copy ทั้งชุดนี่เลยนะครับ Ctrl A Ctrl C ตามที่เราถนัดกันได้เลย หลังจากนั้นนะครับ เราก็กลับมาที่ตัว บอทของเรานั่นเอง หลังจากนั้นให้เราเลื่อนขึ้นไป มาอยู่ตรงนี้เบรกที่ webhook เนี่ยนะครับ เราก็กด edit นี่เปลี่ยนเลย ไม่ใช่เปลี่ยนแล้วก็เอามาวางนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่เคยทำนะครับ ก็เอามาวางแบบนี้ก่อน พอวางแบบนี้แล้วเสร็จแล้วนะครับ กดอัปเดตไปครั้งหนึ่งนะฮะ อย่าเพิ่งทำอะไรต่อนะ ให้เรา นี่ ให้เราสมมติว่า webhook มันถูกปิดอยู่ใช่ไหมเราก็เปิดขึ้นมา พอเปิด webhook เสร็จแล้วเราถึงค่อย verify นะครับ อย่าลัดขั้นตอนนะ พอ verify เสร็จปุ๊บมันก็ต้องขึ้น success แบบนี้คือสำเร็จนะครับ หลังจากนั้นพอเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ค่อยไป test ที่บอทนะครับว่า บอทมันตอบตามที่เราต้องการไหมนะครับ ก็เหมือนที่เรา test ให้ดูนะครับอ่ะก็มีแค่นี้นะครับสำหรับการตั้งค่าง่ายสุดแสนจะง่ายเลยนะครับ ก็เดี๋ยวไป ดูวิธีการ การทำแบบนี้นะครับ ถ้ายังไม่เข้าใจก็ลองย้อนกลับไปดูอีกนิดนึงนะครับ ย้อนกลับไปวนใหม่อีกทีนึง ช้าๆทำช้าๆนะครับ ยังไงได้แน่นอนเพราะเราเปลี่ยนแค่ไม่กี่จุดเอง นะครับ ก็จะมี วิธีการตั้งค่าเท่านี้แหละ เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆ ถูกใจไหมครับ ถ้าถูกใจในวิดีโอนี้นะครับ ก็สั้นๆง่ายๆเลยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องเล็กๆ ช่องนี้ด้วยแล้วกันนะครับ ก็จะได้เห็นวิธีการนะครับในการทำอะไรแบบนี้ที่ ไม่เหมือนคนอื่น หรือว่ามีความทันสมัย หรือว่ามีอะไรที่มันช่วยลดขั้นตอนนะครับ ก็อย่าลืมช่องนี้iton5นะครับ แล้วก็ ย้ำอีกนิดนึงนะครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะเรียนคอร์สนะครับ ไม่ว่าจะมีคอร์สต่างๆ เรามาสอบถามได้เลยนะครับ โดยหลักๆ base ของ basic ในที่คนเรียนค่อนข้างเยอะก็จะมีเรื่องของ LINE Chatbot แล้วก็ Live Message นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาสอบถามกันก่อนมาจองคิวกันได้เลยนะครับ เพราะว่าคิวจะค่อนข้างยาวและก็อย่าลังเลนะครับ ถ้าคิดว่าอยากจะทำเรื่องนี้นะครับ ย้ำเหมือนเดิมนะครับว่าปลาเร็วกินปลาช้า ถ้าเราดำเนินการหรือว่ามีเทคนิคไอเดียอะไรออกมาแล้วนะครับ แล้วเราอยากจะทำนะครับ แล้วเราก็ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไง ลองมาคุยกันได้ครับ แล้วก็มาลองจองคิวกันดู ยังไงผมบอกเลยว่าคุ้มค่าแน่นอนสำหรับการเรียนใน คอร์สจากผมออกไปนะครับ ก็ไปประยุกต์ใช้ในงานจริงได้แน่นอนครับผม วันนี้ก็คงน่าจะมีเนื้อหาสาระเพียงเท่านี้ ไว้พบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะครับ วิดีโอนี้ก็สวัสดีครับ